เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะช่วงเช้านะคะเราก็จะมีการมาอัปเดต อาการให้น้องนะคะถ้าใครที่ติดตามอยู่นะคะเดี๋ยวทางคุณหมอทางพวกเราทีมงานนะคะก็จะมาอัปเดตน่าจะสักประมาณช่วงเก้าโมง นะคะเดี๋ยวจะจะมาอัปเดตอาการน้องนะคะ พรุ่งนี้ แต่โดยรวมอาการน้องก็ดีขึ้นนะคะก็ถึงแม้ว่าอาจจะห่างคุณพ่อไปนะคะแต่ก็ยังมีทานอาหารได้บ้างก็น่าจะหิว แล้วก็พี่ๆทางพยาบาลนะคะก็ช่วยกันป้อนอาหารน้องอยู่ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตอีกช่องทางหนึ่งให้นะคะก็เป็น ช่องทางในส่วนของแอปฟ้านะคะแอปฟ้าตอนนี้ของเราก็มีการไลฟ์สดอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวในส่วนของทาง
แอบฝัง
ช่องนี้เดี๋ยวเราจะขอลงเนาะ นะคะเดี๋ยวเราไป ให้พี่ๆทุกคนนะคะที่เป็น เอฟ ซี ของน้องนะคะสามารถไปติดตามน้องได้ที่แอปฟ้านะคะของเพจโรงพยาบาลสัตว์ทรีดีเพชรค่ะ
อันนี้ก็รออยู่ รอกันเต็ม
อะไรนะ เรา
ขอกัน
มันก็เสียบเสียบ ไม่ได้
อืม มีบอกชินแล้วแต่ห้ามหยุดเกาคางนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะตอนนี้น้องก็ เอ่อ สงบเพราะเราเกาคางน้องนั่นเอง
เอาผ้าปูให้น้องได้ไหมคะ เอาผ้าปูให้น้องได้ไหมคะเรามีผ้า
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าให้นะคะเพราะว่าอ่าเมื่อสักครู่น้องเพิ่งย้ายมาเนาะก็ให้น้องเดี๋ยวเผื่อกลัวน้องจะทำน้ำหกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพอตอนนอนจริงๆตอนนี้ทางคุณหมอทีมคุณหมอนะคะก็กำลังไปเตรียมเตรียมผ้า เตรียมอะไรให้น้องจะมีของเล่นนิดๆหน่อยๆให้น้อง นะคะ
ตามมาจาก TikTok ค่ะ ตามมาจาก TikTok ตามมา
อืมขอบคุณมากเลยนะคะที่ตามมาจากช่อง TikTok เนาะ
แคปยังไงอะ
ตอนนี้น้องเปลี่ยนนายเริ่มสงบแล้วเพราะว่าจากการเกาคางนั่นเอง <laughs> ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่บอกเทคนิคเราเนาะว่า ต้องเกาคางน้องเท่านั้น <laughs> เพราะตอนแรกเราก็กลัวแบบว่าเออยื่นมือเข้ามาเขาเขาเห็นเราเป็นคนแปลกหน้าน้องเขาจะกัดหรือจะอะไรเราหรือเปล่า
อืมโทษครับโทษครับ หาไม่เจอ ยาวเหมือนกัน ยาว
น้องทานข้าวไปแล้วนะคะทานข้าวไปเดี๋ยวก็จะมีทานอีกรอบนึงแล้วก็ทานยาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้ปกตินะคะตอนนี้ ขอบคุณเลยนะคะพี่ๆทุกท่านที่ตามน้องมาจาก TikTok ของช่องโรงพยาบาลสัตว์นะคะ ที่นอนมีค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทางคุณหมอกับทางทีมพยาบาลนะคะเตรียมที่นอนมาให้น้องนะคะตอนนี้เราเราเพิ่งย้ายน้องเข้ามาค่ะ
น้องชอบกินน้ำเย็น
ใช่ค่ะน้องน้องชอบกินน้ำเย็นโดยเฉพาะถ้ามีน้ำแข็งด้วยเนี่ยน้องจะชอบมากเลยค่ะก็ทางพี่ท็อปก็ได้แจ้งพวกเราไว้แล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็อาหารการกิน
พี่แฟนอาจจะต้องได้เกาทั้งคืน
ใช่ค่ะเขาได้ต้องเกาทั้งคืนนะคะ อยากอยากจะให้เห็นท่านั่งเกามากเลยค่ะตอนนี้
เปิดเบื้องหลัง
ช่วยดูตาน้องหน่อย ไหนดูหน่อยลูก แววตาเศร้าอยู่เหมือนกันนะคะว่าห่างจากพ่อ ใช่ไหมไหนตาเป็นอะไรขอดูตาหน่อย ไหนดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูนิดนึง ขอดูนิดนึงนี่ค่ะน้อง
อืม
น้องไม่กัดนะคะแต่น้องเงียบเงียบ <laughs> น้องไม่กัดนะคะแต่น้องเงียบเงียบนี่ค่ะน้องน้องไม่กัดนะคะไม่กัดเลยค่ะไม่กัดเบาค่ะ น้องไม่กัดค่ะน้องเงียบเงียบ
อยู่กับคุณหมอนะคะหนูจะได้แข็งแรง ใช่วันอาทิตย์ เขาหนีไปที่มา
ใช่ค่ะวันอาทิตย์เดี๋ยวน้องจะไปเจอทุกทุกคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางพี่ท็อปก็จะมารับน้องที่นี่นะคะก็เดี๋ยวพาไปเจอทุกๆคนเราก็จะดูแลให้เป็นพิเศษนะคะเพื่อที่ว่าวันอาทิตย์น้องจะได้ไปเจอทุกๆคนเลยนะคะ ตอนตอนพี่ท็อปกลับ พี่ท็อปก็บอกว่ากลับกันเลยดีกว่าไม่ไม่ขอดูเดี๋ยวน้องจะร้อง ใช่ค่ะน้องเหมือนน้องมีน้ำตาคลอนิดนึงเพราะว่า ขอดูหน่อย อืม อืม
พ่อบอกตาข้างซ้ายมีปัญหาเนื่องจากพ่อลืมแจ้งคุณหมอ
อะไรนะ
พ่อ อืม บอกว่าตาข้างซ้ายมีปัญหาเหมือนพ่อจะลืมแจ้งคุณหมอ
อื ม
เดี๋ยวแจ้งให้ น้องเหลว พ่อทานอาหารและยาได้ไหมครับ
น้องทานอาหารยาได้ปกติค่ะก็เพิ่งทานไป นั่นแหละ
ใช่เพราะน้องเปียกมันตลอดการเดินทาง
ใช่ ตอนนี้เราไลฟ์สดนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ่อไฟล์มาจากใน TikTok นะคะตอนนี้ไลฟ์ผ่านในส่วนของช่อง ของเอ่อ Facebook นะคะ
โอ้ครับ
อันนี้อันนี้เป็นไลฟ์สดค่ะ เพื่อที่จะอัปเดตอาการของน้องนะคะให้พี่ๆนะคะทุกทุกท่านได้รับทราบว่าอาการของน้องเป็นยังไงตอนนี้นะคะ
อืมตอนนี้เริ่มนอนได้แล้วนะ
เริ่มนอนได้แล้วพี่สงสัยพี่จะได้นอนกับน้องตรงนี้ เกาคางอยู่ได้ทั้งวันใช่ค่ะก็เราอาจจะเกาคางน้องอย่างนี้ทั้งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเช้านะคะเราก็จะมีการอัปเดตทั้ง ในไลฟ์สดนะคะอาจจะเป็นช่วงประมาณเก้า เก้าโมงเนาะ ถ้าพี่ๆรอติดตามอาการน้องนะคะพรุ่งนี้เราก็จะมาไลฟ์ผ่านทั้ง สองช่องทางเลยนะคะทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ เช็ดตัวให้น้องด้วยนะคะใช่ค่ะอันนี้ก็เพิ่งเช็ดตัวแล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สไปให้น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนนายจะให้พี่นอนด้วยใช่ไหมคงจะต้องเข้าไปนอนข้างในกับน้องแล้วค่ะ
นอนกับน้องเลยครับ
<laughs>
พี่แม่แม่ลองดูใน TikTok นะ แล้วก็
ตอนนี้น้องนอนแล้วนะคะเดี๋ยว เราอาจจะขอปิดไลฟ์ช่วงนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันตอนเก้าโมงนะคะเราก็จะมาไลฟ์อัปเดตอาการน้องให้นะคะส่วนที่นอนหรือว่าผ้าหรือว่าเบาะนะคะแล้วก็ของเล่นน้องเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะของทางเราเนี่ยเรา
อืม
เตรียมไปให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมพยาบาลทีมบุรุษพยาบาลแล้วก็ทีมคุณหมอเนี่ยค่ะจะมาคอย
อืม
ตรวจดูน้องเนี่ยตลอดเวลาเพราะว่าของโรงพยาบาลเราอะค่ะมีหมอ standby อยู่
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะทั้งหมอแล้วก็พยาบาลค่ะ เห็นไหมพอรู้ว่าจะไปเนี่ยก็เริ่มงอแง
<laughs>
พอรู้ว่าเราจะไปแล้วน้องเริ่มงอแง
ชื่อ TikTok ทรี ดี Pet Society ครับ
ชื่อ ในช่องของ TikTok นะคะจะเป็นช่อง ทรี ดี Pet Society นะคะสามารถ search เข้าไปได้เลยค่ะ
อืม
อ่ะยังไม่ไปก็ได้อยู่ต่ออีกนิดนึงก็ได้โอเคโอเคโอเค โอเคค่ะ
เราต้องลงไลฟ์ต่อแล้วค่ะพี่พี่ก็จะดูกองคางน้อง
เหมือนน้องเห็นคุณพี่บุรุษพยาบาลที่แบบเป็นผู้ชายเดินผ่านน้องก็จะเริ่มแบบ อ่ะเห็นแล้วเอ้ยพ่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หยุดงาน เอาเป็นว่าเดี๋ยว พี่ๆขออนุญาตเกาคางน้องตอนลงไลฟ์ดีกว่า
งั้นเดี๋ยวพี่ๆจะขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะเดี๋ยวจะนอนเกาคางกับน้อง <laughs> ตรงนี้เพื่อให้น้องได้แบบว่าเออได้นอนเดี๋ยวเราจะจัดจะจัดที่นอนให้น้องนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน นั้นเดี๋ยวเราพรุ่งนี้มาติดตามกันที่ช่องของโรงพยาบาลสัตว์ ที ดี เพชร ก็คือ ที ดี เพชร นะคะ Hospital แล้วก็อีกช่องหนึ่งในช่องทางของ TikTok นะคะ ที ดี เพชร นะคะ Society นะคะสามารถเข้าไปติดตามอาการน้องได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้า ยังไงเนี่ยก็มาชมเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดเลยนะคะว่าอัปเดตอาการน้องคุณหมอมาตรวจเป็นยังไงบ้างนะคะให้รับชมอีกรอบหนึ่งในวันพรุ่งนี้ วันนี้เดี๋ยว ขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตนั่งเกาคางน้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่ๆนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวจะคอยดูแลก็จะผัดเวรกันตอนนี้เราก็จะต้องขอบายเนาะเดี๋ยวให้พี่ท่านอื่นเนี่ยมาช่วยเกาคางน้องนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะเก้าโมงเช้านะคะ